หรือไปแกงขี้เหล็กก็ได้เด้อค่ะเพื่อนๆ แกงขี้เหล็กก็ได้ เพื่อนๆ คะ สวัสดีนะจ๊ะ อันนี้เป็นผักหูแมวเด้อจ้า นี่จ้ะ ผักหูแมวเนาะจ้ะเนาะ ตระกูลเดียวกันกับผักฟันสิงโตแม่จ้ะ อ้อยบ่เคยกินเนาะ อ้อยสิเก็บไปกินเบิ่งเนาะ เพิ่นเป็นลักษณะตระกูลเดียวกันกับดอกฟันสิงโต แต่ว่าเพียงเพิ่นขม เพิ่นมีขน มีขน เห็นบ่จ้ะ เพิ่นมีขนเนาะจ้ะเนาะ นำใบนำก้านของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เวลาเพิ่นเกิดเพิ่นสิราบติดดินแบบนี้เนาะ แต่ว่าฟันสิงโตเพิ่นสิบ่ราบติดดินเด้อค่ะเด้อ อันเนี้ยเพิ่นเป็นตระกูลเดียวกัน สรรพคุณเพิ่นก็คล้ายๆ กันเลยจ้ะ นี่อันนี้เป็นดอกของเพิ่น เห็นปะ ดอกของเพิ่นนะคะเนาะ เหมือนดอกฟันสิงโตเลยนะคะ แต่เพียงป่องของเพิ่นสิน้อยกว่าป่องของฟันสิงโต เห็นบ่จ๊ะ อันดอกฟันสิงโตป่องเพิ่นมันสิใหญ่เนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้ดอกป่องของเพิ่นมันสิน้อยเนาะค่ะเด้อ เอาไปเฮ็ดเป็นยา ไปสรรพคุณซ่อยโรคเบาหวาน ซ่อยหยังคือกันแหละ แต่ว่าเพิ่นเป็นตระกูล แต่ว่าเขาเอิ้นว่าผักหูแมวเด้อ นี่ ผักเพิ่น เพิ่นสิราบไปนำดินแบบนี้เลยเด้อค่ะ อ้อยบ่เคยกินเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอ้อยสิเก็บไปกินเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สิเก็บไปกินเบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะ 2-3 เดือนที่แล้วเนาะค่ะ ว่าสิเก็บไปกิน กลับมาเพิ่นตายแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นลัดมาใหม่เด้อค่ะ นี่ผักหูแมวเด้อค่ะ เป็นคู่แฝดหรือว่าเป็นตระกูลเดียวกันกับดอกฟันสิงโตเด้อนี่ นี่เห็นบ่จ๊ะ เดี๋ยวอ้อยสิเก็บ นี่นะจ๊ะ นี่ก็แม่นนี่นะจ๊ะ เพิ่นลัดมาใหม่เนาะ ปีหนึ่งเพิ่นสิเกิดอยู่สามสี่รอบอยู่เด้อนี่ กะโอเคนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้า มา มา มาจ้ะ ได้แล้วจ้ะ ได้แล้วจ้ะ ผัดพริกแกง ผัดพริกแกงใบหูแมวนะจ๊ะ อ้อยยังบ่เคยกินเนาะ เพิ่งเคยกินเนาะ สิมากินเป็นเทื่อแรกก็เลยเอามาผัดพริกแกงเลยจ้ะ ว่าเพิ่นจะมีรสชาติแซ่บคือจั่งผักฟันสิงโตบ่จ้ะเนาะ หรือว่าผักแดนเดไลน์เนาะ เขาเอิ้นเนาะ แต่อันนี้เขาเอิ้นว่า cat ear หรือว่าผักหูแมวเนาะจ้ะ cat ear อ้อยก็เลยจัดเป็นเมนูผัดพริกแกงเนาะค่ะเนาะ ผักกาด ผักกาดป่าจ้ะ เพิ่นแซ่บดีเด้อจ้ะ ผักหูแมว เพิ่นขมหน่อยเนาะ แต่ว่าเพิ่นมีรสชาติแซ่บจ้ะ เพิ่นจะมีขน แต่ว่าเฮาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปแล้ว ขนเพิ่นก็อ่อนไปเนาะจ้ะเนาะ หรือไปแกงขี้เหล็กก็ได้เด้อค่ะเพื่อนๆ แกงขี้เหล็กก็ได้ เพิ่นจะมีกลิ่นหอม แล้วก็ขมปะแล่มปะแล่ม คันเอาไปแกงขี้เหล็กกินกับขนมเส้น คือสิแซ่บเนาะจ้ะ แซ่บอยู่ มาเด้อจ้ะ กินข้าวเช้า กินข้าวเช้า อย่าเปรี้ยว ส่วนให้เจริญอาหารนะจ๊ะ อ้อยมากินนะจ๊ะ เก็บกินทุกมื้อ นี่นะคะ ผัดพริกแกงผักหูแมว หรือว่า cat ear เนาะค่ะเนาะ cat ear แล้วเนาะ ผักหูแมวอะเขาเอิ้น เป็นตระกูลเดียวกันกับผักฟันสิงโตเนาะจ้ะเนาะ พืชผักสมุนไพรมันจะมีตระกูลเดียวกัน กลุ่มเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ารสชาติ บางรสชาติมันก็มีกลิ่นแตกต่างกันไป หอมแตกต่างกันไปเนาะค่ะเนาะ ผักกาดอ้อย ใบอ่อนๆ มัน ก็เป็นผักกาดตัวหนึ่ง ซอยแก้ปวด เพิ่นสิมีรสชาติขมผักกาด แซ่บจ้ะ แซ่บ คือผักขี้เหล็กเลยจ้ะ แต่ว่าบ่ขมแฮงแหมจ้ะ อันฟันสิงโตเพิ่นสิขมแฮงกว่านิดนึง ขมกว่าผักอันแคทเอียนี่แซ่บอยู่จ้ะ แคทเอีย ผักฟันหูแมว หรือว่าผักหูแมวนะจ๊ะ อันนี้ก็หญ้าเปรี้ยวแล้ว คือผักแว่น อ้อยพันมัก คือใบบักขามอ่อนจ้ะ ส้ม ส้มฮะ แซ่บ แซ่บ เพิ่นสิเกิดนำสนามหญ้าทั่วไปเด้อจ้าเด้อ นำสนามหญ้าทั่วไป มื้อวานอ้อยไปเก็บเห็ดเนาะ ไปเห็นเพิ่นได้มากินเนาะ แซ่บอยู่ ดอกเพิ่น แซ่บจ้ะ แซ่บ พืชผักพันธุ์ ผักพืชพันธุ์สมุนไพรเนาะจ้ะเนาะ อีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่อ้อยเอามาฝาก ผักหูแมวเด้อจ้ะ ผักหูแมวจ้ะ เขาเอิ้นเนาะ มีรสชาติขมหน่อยจ้ะ เอาไปแกงขี้เหล็กเด้อ แกงขี้เหล็กเด้อจ้ะ คือจะแซ่บ แกงขี้เหล็กเอาไป อ้อยเอาผัดพริกแกงเบิ่งแซ่บอยู่ แซ่บอยู่จ้ะ นี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ จากพืชพันธุ์สมุนไพรต่างแดนเด้อ กะโอเคนะคะ อ้อยก็ขอขอบคุณนะคะ คลิปนี้น้องอ้อยก็ขอจบคลิปนะคะ อ้อยก็ขอจบคลิปเด้อ แล้วก็ขอบคุณสำหรับที่เข้ามาชมนะจ๊ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า